สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่บ่อพันขันครับ อยู่ที่ ร่องของแม่น้ำที่มาจากคลองปลาคาร์ฟที่จะเข้าลงสู่หนองพังขันออกไปทางแม่น้ำเสียวนะครับ มาดูว่าน้ำแห้งขอดหรือยังครับ นี่ เริ่มแห้งหมดแล้วครับตรงนี้ แต่ก่อนมีน้ำเยอะมากครับ จะเป็นเนินสูงครับ เป็นร่องน้ำที่อยู่ตรงข้ามกับโนนจันน้อยครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ มีชาวบ้านครับ เป็นชาวประมงพื้นบ้านครับกำลัง ทำกับข้าวเปิดเพลงกันสนุกสนานครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรครับ เดี๋ยวเก็บไปดูก่อน ไม่รู้กระดูกควายหรือว่า กระดองเต่า แต่ว่ามันเป็นของที่ผมรู้สึกว่า น่าสนใจครับ เหมือนเป็นกระดองเต่าที่คนเผากินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ได้จีซ้อนเหรอไปครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาต่อจีซ้อนครับ เปิดเพลงจาก YouTube ครับ จักหน่อยมันสิบินเข้าไปใส่ ไฟครับ นี่คือเสียงเปิด YouTube ครับ ล่อแมงจีซอนครับ ชาวบ้านเขาเรียกตอจีซอน ตอจีซอน มีม่องกุ้ง บรรยากาศบ่อพันขันครับหน้าแล้งครับต้นไม้ก็สิใบร่วงนิดนึงครับฤดูใบไม้ร่วงครับ
กล้วยคนเขาต้นน้ำมันนี่ล่ะ
นกเอียงอ่ะเต็มเลยต้นนั้น
นกเขา
นกอยู่ทั้งปลายเต็มเลย
หัวลิงก็บ่เห็นเลย นกก้อยได้กี่มานี่เพิ่งมันเป็นหินจังซี่นี่ หลักอันนี้หลักของอันว่าเป็นหลักของกรมที่ดินเป็นหลักกรมที่ดินแต่เป็นหลักดาวเทียม ผู้ใดไปขุดอันนี้มาเนาะบางเนาะ มันล่างนี่มันต้องใส่ น้ำมันล่างหลายเดี๋ยวก้อน
เรานั่งเรือสีสันเจ็บมากครับกับผู้ใหญ่บ้านสายฝนครับ ด้านซ้ายมือนี่คือมองกุ้งครับ ด้านหลังเป็นต้นจามจุลีที่อนุรักษ์เอาไว้ครับ ที่ฝั่งบ้านย่าหนองครับ ส่วนหลังคาสีขาวๆนี่คือเป็นระบบน้ำเพื่อการเกษตรจากพลังงานโซลาร์เซลล์
หัวเด้ <laughs> มันหนึ่งงางไง
สาลายกำลังงาม สาลายข้าวเหนียวสาลายหางกระรอก
สาหร่ายข้าวเหนียวผมไปเห็นอยู่ไอ้นั่น อยู่ไอ้คลองรองจาน วัง
บอกยางงาม
บางอย่างงาม
แม่น
มื้อเช้านี่ผมไปมึง
เรื่องหรอไป
เหลืองครับ
เออเดี๋ยว
น้ำตื้นๆ
ข่อยเสียดายตอนนั้นข่อยก็ไปถ่ายอยู่ เพราะว่า
หินมันเป็นหินอ่อนก้อน
โอ้หินแปลกประหลาด หินนี่สวยมากครับ
หินนี่เป่าๆอยู่นี่
ระวังงูนะเจ้า
ครับเป่าๆ
ไข่หอย
ไข่หอย
หอยปัง
นะถ้าเป็นหอยเชอรี่มันจะสีชมพู
บอกเออแมนอยู่นี่คือขาวๆงามแท้เออ
มันหายาก
เป็นของดีในธรรมชาติครับ
เออนี่ไง
ตัวแม่ที่มันออก ไข่ มันต่างจากหอยเชอรี่
หอยเชอรี่มันจะก้นแหลมๆก็นี่ครับ
โอ้แต่นี่เป็นหอยที่เจอเยอะสุด เพราะว่าเวลาผมขึ้นฝั่งผมเห็นคนไปเผากิน
มันหายากเหรอครับ หอยปังนี่
โอ้พระลานหินใหญ่มากครับอันนี้ โอ้กลับบ้านพอดีมืด